ข่าวดีมาแล้วนะตาคุณยายแล้วก็ผู้สูงอายุรายได้น้อยเตรียมเฮได้เลยเพราะกรมบัญชีกลางจะโอนเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุให้ทีเดียวแปดเดือนรวดสูงสุดแปดร้อยบาทแล้วก็โอนให้เร็วแบบสามรอบติดไม่ต้องรอนานเหมือนสัญญารักวัยรุ่นนะเงินนี้ไม่ใช่แจกมั่วๆใครก็ได้แต่จะให้กับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ลงทะเบียนในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่านั้นได้หนึ่งร้อยบาทต่อเดือนนะคูณไปอีกแปดเดือนเท่ากับแปดร้อยบาทต่อคนแล้วก็โอนตรงเข้าบัญชีหรือว่าพร้อมเพลย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนไว้ใครไม่ผูกพร้อมเพลย์กับบัตรประชาชนก็ระวังนะเงินอาจจะไปเที่ยวก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาหาคุณตารางกันก่อนนะกรมบัญชีกลางเนี่ยแบ่งโอนเป็นสามรอบตามวันเดือนปีเกิดเพื่อไม่ให้ระบบมันล่มแล้วก็ทุกคนได้เงินกันครบรอบที่หนึ่งนะวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดรอบที่สองวันที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดและรอบสุดท้ายวันที่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใครที่ไม่สามารถเปิดบัญชีเองหรือว่าอย่างเช่นคุณเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรืออายุมากแล้วเนี่ยสามารถแจ้งให้โอนเข้าบัญชีคนในครอบครัวได้นะถ้ารอบปกติเงินไม่เข้าไม่ต้องกังวลเพราะว่ากรมบัญชีกลางก็มีแผนสำรองนะให้โอนเพิ่มอีกสามครั้งก็คือวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเรียกได้ว่าพลาดรอบนี้ก็ยังมีรอบหน้าเพื่อให้ได้เงินทันเวลาเนี่ยต้องทำสามอย่างนี้นะหนึ่งตรวจสิทธิ์เลยว่าตัวเองเนี่ยมีชื่อในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือไม่ สอง ผูกพร้อมเพลย์กับบัตรประชาชนนะหรือว่าแจ้งบัญชีธนาคารและสามถ้าต้องโอนเข้าบัญชีคนอื่นเนี่ยจะต้องกรอกหนังสือให้ความยินยอมด้วยซึ่งก็โหลดได้นั่นแหละจากเว็บของบัตรสวัสดิการหรือไปที่สำนักงานคลังจังหวัดอย่ารอให้ถึงวันโอนแล้วค่อยวิ่งนะเดี๋ยวจะเหนื่อยฟรีเงินก็ไม่เข้าด้วยเอาเป็นว่าคนที่จะได้เงินนี้เป็นผู้สูงอายุตามกฎหมายนะหรือว่าอายุหกสิบปีขึ้นไปแล้วก็มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐถึงจะได้รับเงินนี้จริงๆและเงินนี้เนี่ยไม่ต้องไปขึ้นที่ธนาคารไหนนะเพราะว่าจะโอนเข้าบัญชีโดยตรงหรือว่าเข้าพร้อมเพลย์ให้เลยนี่แหละข่าวดีที่ต้องบอกต่อนะแล้วก็รีบตรวจเสร็จรีบผูกพร้อมเพลย์แล้วก็รอเงินโอนเข้าแบบฟินๆกันได้เลย